เครื่องบินขับไล่ Gripen 2026 ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางการทหารที่ทันสมัยที่สุดแห่งยุค โดยเฉพาะในกลุ่มของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 ที่มีการพัฒนาให้ใกล้เคียงเครื่องบินรบยุคที่ 5 มากที่สุด Gripen รุ่นใหม่นี้พัฒนาโดยบริษัท Saab จากประเทศสวีเดนและได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งในด้านสมรรถนะ การโจมตีการป้องกันตัวเองและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายในทุกสภาพแวดล้อม ความโดดเด่นของ Gripen 2026 ไม่ได้อยู่แค่ความเร็วหรือดีไซน์เท่านั้น แต่ยังอยู่ที่การผสมผสานระหว่างความคล่องตัว ระบบเรดาร์ที่ทันสมัยและความสามารถในการสื่อสารแบบเครือข่าย ที่ช่วยให้สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินลำอื่น ๆ หรือกับระบบอาวุธภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ Gripen 2026 มาพร้อมกับดีไซน์แบบล่องหน Stealth Influence Design ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์ศัตรู พร้อมทั้งใช้วัสดุผสมขั้นสูง Composite Material ที่ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบา การออกแบบปีกแบบขนาดเดลต้าก็ยังคงอยู่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Gripen มาตั้งแต่รุ่นก่อนๆ โดยทำให้สามารถทำการบินในระยะสั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถขึ้นลงในสนามบินที่ไม่สมบูรณ์ หรือแม้แต่ถนนทั่วไปในกรณีฉุกเฉิน ด้านขุมพลัง Gripen 2026 ใช้เครื่องยนต์ที่มีแรงขับสูงขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า โดยมีการปรับปรุงระบบส่งกำลังและระบบระบายความร้อนให้เหมาะสมกับการใช้งานในสภาวะต่างๆ เครื่องยนต์ใหม่นี้ยังรองรับเชื้อเพลิงชีวภาพ และสามารถลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นไปตามแนวคิดด้านความยั่งยืนที่ประเทศสวีเดนให้ความสำคัญ ระบบเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array รุ่นใหม่ที่ติดตั้งมาใน Gripen 2026 มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบลำเลียงหรือแม้แต่โดรนขนาดเล็ก Gripen ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายรูปแบบ ทั้งอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นรวมไปถึงอาวุธปล่อยนำวิถีแบบอัจฉริยะ Smart Munition ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare System ที่ช่วยป้องกันตัวเองจากการโจมตีของขีปนาวุธหรือเรดาร์ของศัตรูได้อีกด้วย Gripen 2026 ยังให้ความสำคัญกับห้องนักบินที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และการใช้งานจริง โดยมีจอแสดงผลความละเอียดสูงแบบสัมผัส ระบบควบคุมการบินที่ตอบสนองไวและระบบช่วยตัดสินใจที่ใช้ AI เพื่อคัดกรองข้อมูลที่สำคัญที่สุดให้นักบินสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันยังสามารถสั่งการแบบเสียงและตรวจจับการเคลื่อนไหวของศีรษะ Helmet Mount Display เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการต่อสู้กลางอากาศ ความสามารถด้านการสื่อสารของ Gripen 2026 เป็นอีกจุดเด่นที่สำคัญโดยใช้ระบบ Data Link รุ่นล่าสุดที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินลำอื่น หรือแม้กระทั่งกับฐานทัพในภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยให้สามารถแบ่งปันข้อมูลทางยุทธวิธีและข่าวกรองได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงความสามารถในการควบคุมโดรนแบบ swarm ได้โดยตรงจากตัวเครื่องบินทำให้ Gripen 2026 เป็นมากกว่าแค่เครื่องบินรบทั่วไป แต่เป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยี การบำรุงรักษาก็เป็นสิ่งที่ Saab ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก Gripen 2026 ถูกออกแบบให้สามารถบำรุงรักษาได้ง่าย โดยใช้เครื่องมือพื้นฐานและใช้เวลาในการ turnaround ที่ต่ำมาก ซึ่งหมายความว่าสามารถนำเครื่องกลับมาใช้งานใหม่ได้ในเวลารวดเร็ว ถือเป็นข้อได้เปรียบในสถานการณ์การสู้รบที่ต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการใช้งานในทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืนโดยไม่สูญเสียสมรรถภาพ สำหรับหลายประเทศ Gripen 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการเสริมกำลังทางอากาศ ด้วยต้นทุนการดำเนินงานที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่คู่แข่งอย่าง F-35 หรือ Rafale อย่างมีนัยสำคัญแต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพระดับแนวหน้า Gripen ยังสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธหรือระบบการสื่อสาร ซึ่งทำให้เหมาะกับหลายภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นยุโรป เอเชีย หรืออเมริกาใต้ Gripen 2026 ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งทางทหารเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงวิสัยทัศน์ของอนาคตที่เชื่อมโยงเทคโนโลยีเข้ากับสมรรถนะและความยั่งยืน ด้วยความยืดหยุ่นความสามารถรอบด้าน และต้นทุนที่เหมาะสม Gripen รุ่นใหม่นี้จึงพร้อมเป็นกำลังหลักในกองทัพอากาศของประเทศต่างๆทั่วโลกในยุคหลังปี 2026 อย่างแท้จริง